Welcome to Candylife channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้แคนดี้จะมาทำหมูปิ้งนมสดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็ไว้ให้ที่บ้านเขากินด้วย ก็มีเด็กๆ มีแคนดี้ มีลูก มีหลาน ทำไว้ให้เขากินนะคะ งั้นมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะเพื่อนๆ มีกระเทียม มีรากผักชี มีพริกไทย แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เนย ละลาย ผงปรุงรสหมู กะทิ นมสด น้ำมันงา น้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ครกสาก ไม้เสียบนี้แคนดี้แช่น้ำแล้วนะคะเพื่อนๆ งั้นเรา งั้นเรามาเริ่มต้นหั่นหมูกันก่อนนะคะ เริ่มหั่นเลย อาจจะไม่สวยเท่าที่เขาทำขายนะคะเพื่อนๆ แคนดี้ทำครั้งแรกนะ อันนี้ดูสูตรใน YouTube นั่นแหละ เดี๋ยวแคนดี้เอาอันนี้สันคอหมูนะคะเพื่อนๆ สันคอ สันคอหมู โอ้โต๊ะโยก โต๊ะโยก ชิ้นไหนเล็กเราค่อยเอามาเสียบผสมผสานเอา ไม่รู้จะ ผลงานจะออกมาเป็นยังไง <laughs> ยังไงก็ กินได้หมดแหละ อาจจะไม่สวยมากแต่รสชาติต้องอร่อยแน่นอน โตโยก มีติดมันด้วยสันคอ หนา เราหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาโขลกสามเกลอ เริ่มจากรากผักชี รากผักชีล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ นี่ หั่นลงไปเลย เราจะได้โขลกง่ายๆ แล้วก็กระเทียม กระเทียม แล้วก็พริกไทย โขลกเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ เราโขลกสามเกลอเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอา เราจะเอาลงในหมูเลย แล้ว จากนั้นเราจะใส่ เครื่องปรุงมา เนยละลาย butter จึ๊บลงไปเลย นมสด นมสดต้องมีนมสดนะคะ จะได้สมชื่อว่าหมูปิ้งนมสด ใส่ไป ใส่กะทิด้วยนะคะ เพื่อความหอมตอนเราปิ้งมันจะหอม นี่นิดเดียวพอ เพิ่มความหอมมัน น้ำตาลปี๊บ เมื่อกี้ช้อนนะคะ น้ำตาลแคนดี้มีน้ำตาลปี๊บนิดเดียว เราต้องใส่น้ำตาลทรายด้วย รสชาติหมูปิ้งนมสดของเราจะออกหวานเค็มนะคะ หวานด้วยเค็มด้วย แล้วก็ผงปรุงรสหมู ใส่ไปเลย แล้วก็ซอส ซอสหอยนางรม นี่ไม่หล่น ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็น้ำมันงา หอมเพิ่มความหอม ใส่เข้าไปเลยค่ะ น้ำปลา เล็กน้อย คนให้เข้ากัน ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือ โอ้ หอมเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แล้วเราจะหมักไว้ เป็นชั่วโมง เดี๋ยว เดี๋ยวแคนดี้จะเสียบก่อน แล้วก็จะหมักต่อในกล่อง เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะเพื่อนๆ สะดวกและง่ายด้วย หอมทั้งสามเกลอทั้งนม ทั้งน้ำมันงา โอ้หอมมาก ดูเนื้อครีมมี่ ให้ขยำขยำให้น้ำมันซึมเข้าไปในหมูเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะออกมา ไม่รู้เสียบออกมาแล้วจะออกมาสวยไหม แต่ความสวยแคนดี้ไม่แน่ใจ แต่รสชาติชัวร์ป้าบเลยค่ะเพื่อนๆ ชัวร์อร่อย น้ำตาลปี๊บ เมื่อกี้แคนดี้ไปเพิ่ม ผงปรุงรสหมู แล้วก็ ผงนัวนิดนึง เพิ่มความนัวอร่อย เดี๋ยวคนใหม่อีก เดี๋ยวทดลองเสียบหนึ่งไม้ อ่ะแล้วเราจะกดกล้องได้ไงมือเราเปื้อน ไม่ต้องกดเลยอย่างนั้น ออกมาเป็นไงเนี่ย อุ้ยเลอะเทอะ วางไว้ ไม้เสียบนี้แคนดี้เอาไปแช่น้ำแล้วนะคะ ใช้ใส่ถุงมือไม่ถนัดเลย หรือเราจะถอดถุงมือดี เสียบยังจะไม่เข้าเลยเนี่ย โอเค แต่ละไม้อาจจะไม่เท่ากัน แคนดี้ไม่ใส่ถุงมือแล้วนะคะ มือล้างสะอาดแล้วนะ ทำกินเองไม่เป็นไรเนาะ นี่ แต่ละไม้อาจจะไม่เท่ากัน <laughs> แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ไหนจะต้องกดกล้องเองด้วย สามไม้ แต่หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ บางชิ้นก็หนา เดี๋ยว ตึ๊บ ชิ้นนี้หนา แต่หมูนุ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเสียบอย่างนี้ไปให้หมดแล้วเราจะเอาหมูไปแช่เย็นนะคะ เราเสียบไม้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเอาผลงานให้ดูก่อน นี่ ทำไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะเทน้ำที่เราไว้ใช้หมักลงไปนี่ ผลงานของเรา ครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ เราแช่ตู้เย็นไปแล้วเป็นสองชั่วโมงแล้วนะคะ นี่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  ผลงานของเรา เอาออกมา มา นี่ แคนดี้ใช้เครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้ย่างแบบง่ายๆเลย วันนี้ไม่ก่อไฟนะ หิวและ เอาแบบเร่งด่วน นี่ควันละอุอู้หอมเตะจมูกมาก เดี๋ยวเปิดดูดิ เปิดดูก่อนนะอู้ สุกไหม เดี๋ยวกลับ กลับให้ลายมันสวยกว่านี้ นี่